และถ้าไปดูนโยบายเกี่ยวกับเด็กนะคะที่รัฐบาลประกาศตั้งเป้าหมายบอกว่าต้องไม่มีเด็กหลุดออกจากระบบการศึกษาแล้วเด็กที่อยู่นอกระบบก็ต้องกลับเข้ามาในระบบโรงเรียนด้วยนะคะปัจจุบันเด็กที่หลุดออกจากระบบมีจำนวนมากมีปัญหามาหลายด้านนะคะคุณอัพนันท์วันนี้เป็นวันแรกที่มีการเปิดเผยข้อมูลออกมามีความน่ากังวลมากน้อยขนาดไหนคะเนี่ย
ค่อนข้างน่ากังวลครับ เพราะว่าถ้าดูตัวเลขที่รวมกันทั่วประเทศเนี่ยครับ ก็ถือว่าเด็กที่หลุดออกจากระบบการศึกษาเนี่ยมากกว่าล้านคนเนี่ยนะครับ และตัวเลขนี้นะครับก็ทำให้นายกรัฐมนตรีประกาศว่า จะไม่มีเด็กและเยาวชนหลุดออกจากระบบการศึกษาในประเทศนี้ ดังนั้นต้องทำให้ตัวเลขจากกว่า หนึ่ง ล้านคนต้องเท่ากับศูนย์หรือ Zero Drop Out นั่นเองครับ
รัฐบาลนี้มุ่งมั่นส่งเสริมให้เด็กทุกคนเข้าถึงระบบการศึกษา โดยตั้งเป้าหมาย Zero Dropout คือจะไม่มีเด็กและเยาวชน จากระบบการศึกษา หลุดออกจากระบบการศึกษาในประเทศนี้
เป็นการเริ่มต้นแคมเปญ Thailand Zero Dropout นะครับ พันธสัญญาเพื่อเด็กทุกคนเรียนดีมีความสุขครับ โดยนายกรัฐมนตรี และพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ แตะภาพกำแพงบนจอ แอล อี ดี ครับ เพื่อสะท้อนว่ากำแพงความเหลื่อมล้ำด้านการศึกษาถูกทลายลงแล้วครับ สำหรับตัวเลขนี้นะครับก็เป็นวันแรกนะครับที่ทางกองทุนเพื่อการเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาเปิดเผยตัวเลขนะครับสำหรับเด็กที่หลุดออกจากระบบการศึกษานะครับและจากข้อมูลนี้นะครับก็ทำให้เห็นว่ามีเด็กมากกว่า หนึ่งล้านสองหมื่นคนจากจำนวนเด็กที่มีอายุ สามถึงสิบแปด ปีจำนวน สิบสอง ล้านคนทั่วประเทศนะครับและตัวเลขนี้นะครับก็ทำให้เห็นการจำแนกในระดับอำเภอและระดับจังหวัดระดับท้องถิ่นด้วยนะครับก็จะเห็นว่าจังหวัดที่มีข้อมูลเด็กไม่ได้อยู่ในระบบการศึกษาสูงที่สุดอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพัน คนขณะที่รองลงมาคือจังหวัดตากครับอยู่ที่ หกหมื่น กว่าคนและจังหวัดสุดท้ายนะครับที่จำนวน สามหมื่นหกพัน คนคือจังหวัดเชียงใหม่นั่นเองครับ ข้อมูลของสบทนะครับพบว่า สิบเอ็ด สาเหตุที่ทำให้เด็กหลุดออกจากระบบการศึกษาส่วนใหญ่นะครับเป็นความจำเป็นของครอบครัวการย้ายถิ่นที่อยู่อาศัยครับรายได้ไม่เพียงพอปัญหาสุขภาพหรือความพิการปัญหาความประพฤติหรือการปรับตัวการคมนาคมไม่สะดวกรวมถึงผลการเรียนด้วยนะครับส่วนในกรุงเทพมหานครตัวเลขเด็กที่ไม่เรียนหนังสือสูงสุดส่วนหนึ่งก็มาจากปัจจัยการย้ายถิ่นฐานของพ่อแม่เข้ามาหางานครับ ผู้จัดการกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษามองว่าตัวเลขเด็กไม่ได้เรียนหนังสือ หนึ่ง ล้านกว่าคนทั่วประเทศเป็นตัวเลขที่สูงมากนะครับโดยที่ผ่านมาไม่เคยมีการรวบรวมตัวเลขที่ลึกระดับท้องถิ่นได้โดยหลังจากนี้นะครับเตรียมที่จะนำข้อมูลตรงนี้ไปประกอบกับแผนบริหารจัดการของรัฐบาลครับ
เพราะว่าพอเรารู้รายบุคคลแล้ว กลไกในพื้นที่จะสามารถทำงานได้ ในทุกๆเปิดเทอมเนี่ยเราจะสามารถที่จะพาเด็กกลับเข้ามาได้ แล้วเราเอาข้อมูลนี้อัปโหลดอยู่ในระบบ ไอ ซี ที่ทุกๆคนในประเทศไทยสามารถไปติดตามความก้าวหน้าของการพาเด็กกลับมาสู่ระบบการศึกษาได้ อันนี้เป็นหัวใจสำคัญที่ทำให้ประเทศมีการพัฒนาอย่างยั่งยืนต่อไปครับ
นักเรียนคนหนึ่งในจังหวัดราชบุรีนะครับเคยหลุดออกจากระบบการศึกษาเพราะว่าตั้งครรภ์ช่วงที่เรียนอยู่ชั้นม สี่ครับเธอไปเรียนไม่ได้เพราะว่าต้องนำเวลาส่วนหนึ่งไปเลี้ยงลูกครับแต่ว่าในที่สุดได้รับโอกาสจากโรงเรียนกลับไปเรียนกับเพื่อนๆได้อีกครั้งหนึ่งครับ
คือหนูได้ตั้งครรภ์ตั้งครรภ์แล้วคือว่าเลยไม่ได้โอกาสเรียนกับเพื่อนๆอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ได้เรียนเพื่อนแล้วก็เหมือนว่า เราคือเราไม่มีเวลาได้มาเรียนที่โรงเรียนคือเราต้องเลี้ยงลูกด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
ครูโรงเรียนเนกขัมวิทยาจังหวัดราชบุรีเล่าว่าโรงเรียนใช้ระบบที่ชื่อว่าหนึ่งโรงเรียนสามรูปแบบครับสร้างโอกาสสำหรับเด็กที่หลุดออกจากระบบการศึกษาให้สามารถกลับเข้ามาเรียนในระบบได้อีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งถือว่าเป็นการออกแบบนวัตกรรมจัดการศึกษาแบบองค์รวมทั้งในระบบนอกระบบและตามอัธยาศัยในที่เดียวครับโดยที่ผ่านมาประสบความสำเร็จเพราะว่าสามารถตามเด็กที่หลุดออกจากระบบหรือว่าหลุดออกจากระบบของโรงเรียนสิบเก้าคนกลับมาเรียนหนังสือได้ครบครับ
ทุกอย่างเราเราพยายามแบบว่าคือเอื้อให้เขาเต็มที่อะค่ะเพื่อให้เขาแบบมาเรียนให้ได้อะอ่าวันเสาร์อาทิตย์เลิกเรียนตอนเย็นครูอยู่รอนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
บางทีวันหยุดเราเลยก็ต้องมา
วันหยุดเราก็ถ้าเกิดว่าเราไม่ว่างจริงเราไม่มาเนี่ยเอ่อก็จะมีคุณครูที่เขาอยู่ที่โรงเรียนวันเสาร์อาทิตย์เราก็จะฝากใบงาน หรือว่าฝากดูเด็กคนนี้ด้วยนะ ช่วยสอนหน่อยอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ดูเหมือนปัญหาหลักที่ทำให้เด็กหลุดออกจากระบบการศึกษาคือปัญหาเศรษฐกิจครับแต่ถ้าดูแนวโน้มตัวเลขเด็กที่อยู่ในระบบนะครับแต่ว่าเป็นกลุ่มเด็กยากจนพิเศษนะครับก็ถือว่ามีแนวโน้มลดลงจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่มีจำนวนหนึ่งล้านสามแสนคนลดลงมาอยู่ที่หนึ่งล้านสองแสนคนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับและแม้ว่าตัวเลขเหล่านี้นะครับถ้าดูภาพรวมแล้วอาจจะลดลงนะครับแต่ถ้าดูในภาพรวมสถานการณ์เด็กที่อยู่ในระบบแต่เป็นเด็กกลุ่มที่เป็นยากจนและยากจนพิเศษเนี่ยก็ถือว่ามีความเสี่ยงที่จะหลุดออกจากระบบการศึกษาอยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านแปดแสนคนก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่สูงอยู่นะครับ
ค่ะ แล้วถ้าจะบอกว่าจะให้เหลือเป็นศูนย์เลยเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ท้าทายจริงๆนะคะ
ครับผมต้องติดตามครับ
ค่ะ ขอบคุณคุณอัพนันค่ะ